มันติดมาแล้วพอเลยแค่นี้ก็โล่ง แล้วตรงเนี้ยแม่งกลับรถพอดี ใช่ นะแล้วก็แถมมาเอาเครื่องมือมาจอดไว้ เฉยๆแล้ว เกิดเหตุว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยรถติดหนักมากนะครับเขาติดเป็นชั่วโมง นะก็เลยแล้วเขาเข้าไลน์ด่ากันเยอะแยะไปหมด แล้วเรายอมรับเขาเดือดร้อนจริงๆ นะครับที่เดือดร้อนจริงเพราะอะไรก็ดูดิครับทำงานกันอย่างเงี้ย นะมีทั้งแขวงการทางนะมา overlay ถนน นะฮะในเวลาช่วงการจราจรติดขัดรถหนาแน่น นะฮะนอกจากแขวงการทางการประปาภูมิภาคก็ มาวางท่ออีก นะแล้วแทนที่จะทำ กลางคืนทำได้ไหม ก็มาทำแต่ตอนนี้ช่วง นะช่วงการจราจรหนาแน่นเนี่ยไม่ควร นะครับเพราะนั้นพี่น้องยังเดือดร้อน แล้วดูการทำงานนะครับเนี่ย แล้วมาทิ้งเครื่องมือไว้ เนี่ยเครื่องมือที่เห็นเนี่ย มาทิ้งก็ไม่มีคนทำงานที่ตอนนี้ไม่มีคนทำงาน นะครับแล้วเครื่องมือก็มาทิ้งไว้ในผิวการจราจร ทำให้รถเนี่ยไปได้แค่2ช่องนะแล้วก็มาอยู่ในจุดที่กลับรถอย่างนี้อีก นะทำให้บางครั้งเนี่ยรถเลี้ยวจากนู่นมาเอามันก็เหลือ การจราจรเส้นทางเดียวมันบีบอย่างเงี้ย ก็ฝากแล้วกัน นะครับตอนนี้ประชาชนเดือดร้อน นะฝากทางแขวงการทางทางการประปาภูมิภาคลงมาดูหน่อยแล้วช่วยเร่งให้หน่อย นะไม่งั้นตอนนี้โรงเรียนเปิด นะ โรงเรียนเปิดเต็มรูปแบบเนี่ยพี่น้องเดือดร้อนเยอะ นะทำอะไรให้นึกถึงประชาชนบ้าง
นะฮะ เป็นทำมาการทางพื้นที่กลับรถนะครับที่เป็นของแขวงนะฮะตั้งแต่คลอง1คลอง2เนี่ย มีการก่อสร้างมาเป็นร่วมปีแล้วนะฮะเรายังไม่เสร็จนะคาดว่าเห็นเมื่อกี้นะฮะได้รับทราบว่าจะเสร็จสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่ายังไงนะและส่วนหนึ่งนะฮะการจราจรอย่างที่ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านบอกก็คือ ถ้าทำในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยครับมันเป็นช่วงที่การจราจรหนาแน่นเนี่ยเราควรที่จะหลีกเลี่ยงในการที่จะทำตรงนี้นะฮะแล้วจอด อย่างที่เห็นนะครับ ไว้ริมข้างทางเนี่ยการมันจะบีบเส้นทางลงนะครับดังนี้ต้องขอฝากไว้แล้ววิงวอนจริงๆนะครับผมเองก็ได้ทำการประสานงานนะฮะกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆนะครับสวประตูน้ำจุฬาเองนะฮะก็ให้ความร่วมมือนะฮะที่ช่วยดูแลพื้นผิวการจราจรเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่มาช่วยแต่ว่าในพื้นที่ตรงนี้มันอยู่อีกส่วนหนึ่งของการดูแลจริงๆนะครับที่เป็นอำนาจของเราต้องขอฝากให้ช่วยเร่งรัดนะครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนใช้เส้นทางนี้เดินทางเดือดร้อนมากนะครับทั้งเวลาช่วงเช้าและช่วงเย็นนะครับก็ต้องขอฝากไว้จริงๆนะครับ